Is my own life สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาตั้งค่าโฆษณาไลฟ์สดของ YouTube นะครับ ฟีเจอร์รูปแบบใหม่นะครับ มาดูกันตรงนี้เข้าที่ YouTube นะครับในคอมพิวเตอร์นะอันนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะ กดเข้าไปที่เครื่องหมายกล้องวิดีโอนะครับ สร้างนะครับ แล้วก็กดการถ่ายทอดสดนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเจอสตูดิโอห้องควบคุมการตั้งค่านะครับ จะสตรีมจะไลฟ์สดกันตรงนี้นะครับ วันนี้จะพามาดูการตั้งค่าระดับช่องนะครับ เราไม่ตั้งค่าระดับคลิปนะฮะแต่เรามาเลือกการตั้งค่าระดับช่องนะครับ นี่นะฮะระดับช่องอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ไงนะครับ การตั้งค่าระดับช่องนะฮะคลิกเข้าไปนะครับเดี๋ยวขอย่อเป็นปกติก่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าค่าเริ่มต้นสำหรับการสร้างรายได้ การตั้งค่าการสร้างรายได้จากสตรีมแบบสด การตั้งค่าเหล่านี้จะมีผลกับสตรีมรายใหม่ทั้งหมดที่สร้างใน YouTube Studio นะครับเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็คลิกเพื่อเปิดการสร้างรายได้นะครับนี่นะฮะประมาณนี้นะครับ กดเปิดเรียบร้อยนะครับมาที่ค่าเดิมนะครับ มาดูด้านล่างตรงนี้ครับ การตั้งค่าโฆษณาสำหรับเนื้อหาแบบสด ระบบจะแทรกโฆษณาตอนต้นโดยอัตโนมัตินะครับ ในสองส่วนนี้นะฮะ อันแรกคลิกเข้าไปนะครับ ให้ YouTube แทรกโฆษณาตอนกลางแทนคุณนี่นะครับ มี สาม ระดับนะครับ เลือกความถี่ของโฆษณานะครับ อันแรกความถี่ต่ำอันที่สองความถี่แบบดุล อันที่สามความถี่แบบสูงนะครับเมื่อได้ดังนี้แล้วนะครับ เราก็กดบันทึกนะฮะ เราพร้อมที่จะใช้งานในรูปแบบนี้ต่อไป เราก็กดบันทึก แต่ถ้าเราไม่ใช้ในลักษณะนี้นะครับ ให้เราเลือกอันถัดมานะครับ เรื่องลักษณะการแสดงโฆษณาตอนกลาง ตรงนี้มันก็จะมีข้อย่อยสองอย่างนะครับกำหนดเวลาแสดงโฆษณาตอนกลางตามความถี่ที่ตั้งไว้ แล้วก็แทรกโฆษณาตอนกลางด้วยตนเองอย่างที่เราเคยทำกันอยู่นะฮะในฟีเจอร์แรกนะครับที่เขาเปิดให้ใช้งานกันมานะครับมาถึงในข้อนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปตรงนี้ครับกำหนดเวลาแสดงโฆษณานะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ความถี่โดยประมาณนะครับ ให้เราเลือกความถี่นะครับ เราจะเลือกทุกหกนาที ทุกสิบสองนาที ทุกสิบแปดนาที ทุกยี่สิบสี่นาที ทุกสามสิบนาทีนะผมตั้งค่าเลือกเป็นทุกสิบสองนาทีนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ แสดงโฆษณาให้ผู้ชมเห็นในช่วงเวลาที่ต่างกันเพื่อเพิ่มรายได้มากขึ้นนะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปนะฮะแล้วเราก็บันทึกนะครับ ก็มาสรุปนะครับสามอย่างนี้นะครับ อย่างแรกผมไม่เปิดนะฮะ ผมจะเปิดส่วนอย่างที่สองนะครับ เลือกลักษณะการแสดงโฆษณาตอนกลางที่มีสามรูปแบบนี้นะครับ แบบ display แบบโฆษณาข้ามได้ แบบข้ามไม่ได้นะครับเราก็มาติ๊กกำหนดค่านะครับ ตั้งไว้ให้โฆษณาเล่นทุกสิบสองนาที ก็นั่นแหละครับ เพราะเขาใช้คำว่าความถี่โดยประมาณ อาจจะไม่ สิบสอง นาทีเป๊ะนะฮะอ่ะนี่ก็นำมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะครับ วิธีแทรกโฆษณาตอนกลางนะครับ เราเลือกแล้วนะครับ โฆษณาตอนกลางจะวางให้เราทุก สิบสอง นาทีโดยประมาณนะครับ นี่นะครับก็เป็นข้อมูลเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะครับ เขาบอกว่ากำหนดเวลาแสดงโฆษณาตอนกลางตามความถี่ที่ตั้งไว้กำหนดความถี่ของการแสดงโฆษณาตลอดสตรีมแบบสดของคุณ เราไม่รับประกันว่าจะมีการแสดงโฆษณาและผู้ชมบางคนอาจไม่เห็นโฆษณา ผู้ชมที่ได้รับชมโฆษณาจะเข้าร่วมสตรีมอีกครั้งหลังจากที่โฆษณาสิ้นสุดลง หรือมีการกดข้าม คุณยังคงสามารถแทรกโฆษณาในสตรีมด้วยตนเองสำหรับช่วงพักหรือช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ นี่ในกรณีที่เราจะหยุดพักนะครับไลฟ์มาครึ่งชั่วโมงแล้วหยุดพักนะขอวางโฆษณาสักตัวหนึ่งเราอาจจะมาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ แทรกโฆษณาตอนกลางด้วยตัวเอง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบเขาได้กำหนดมาให้เราใช้งานกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลือกข้อที่สอง เลือกวิธีแทรกโฆษณาตอนกลางนะฮะ ข้อนี้นะครับ ใครมีมือถือคอมพิวเตอร์ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ในมือถือก็ต้องเข้าไป Google Chrome นะครับ ค้นหา YouTube Studio นะครับ แล้วก็เข้าไปเปิดแทรกโฆษณากลางกันได้นะครับ ในสตูดิโอหลังบ้านนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วทุก สิบสอง นาทีจะมีโฆษณาลงโดยประมาณ กดบันทึกนะครับ หลังจากนั้นเรามาตั้งชื่อคลิปนะฮะ แล้วก็ดูนู่นนี่นั่นรายละเอียดต่างๆนะครับ กดท้ายนี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยว่าการสร้างรายได้นะครับ อ่า เป็นความถี่โดยประมาณทุก สิบสอง นาทีนะครับ เอากดถัดไปนะครับ อ่า ตรงนี้ผมเป็นแบบส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์จริงนะครับ เรามาทำคลิป กดเสร็จสิ้น กดถ่ายทอดสดนี่นะครับ ก็เป็นอันว่าเริ่มถ่ายทอดสดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ตั้งค่าเป็นแบบส่วนตัวนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค หยุดการไลฟ์สดนะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ ขออภัยที่เสียงสะดุดไปนิดนึงนะฮะ
ปิดได้
ขอบคุณครับ